ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำโทรศัพท์ของฝั่ง iOS สำหรับคนงบน้อยนะครับ ที่จะเอาไปเล่นเกม CarX Street นะ ก็รุ่นแรกกันเลยนะครับ ก็เป็น iPhone 7 นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็ถ้าใครได้ติดตามจากช่องผมก็จะเห็นที่ผมลงคลิปไปนะครับนั่นแหละครับ คือปรับต่ำมันก็แบบกระตุกนะครับก็หน่วงมากนะครับในเมืองแต่ถ้าอยู่พวกนอกเมืองก็โอเคพอเล่นได้นะครับ ก็ราคารุ่นนี้มือ2จะอยู่ที่ 3,500 นะครับ ประมาณ 3,000 นะครับ ไม่ต่ำกว่านี้นะ แพงกว่านี้ไม่ควรซื้อนะครับ ไม่ค่อยคุ้มนะครับ ถ้าแพงกว่านี้ควรไปซื้อเนี่ยครับรุ่นต่อไปเลยครับ iPhone 7 Plus นะครับ รุ่นนี้คือโอเคนะครับเล่นปรับต่ำก็เล่นได้โอเคกว่า iPhone 7 เยอะนะครับ ก็รุ่นนี้จะเป็น Apple A10 Fusion นะครับ ก็ลื่นนะครับ รุ่นนี้คือแนะนำเลยผมก็อยากได้เหมือนกันนะครับ iPhone 7 Plus ก็เรามีตังค์ก็จะซื้อเหมือนกันนะครับ ต่อไปรุ่น iPhone 8 นะครับ iPhone 8 นี่ก็จะแรมเท่า iPhone 7 เลยครับ iPhone 7 จะแรม2นะครับ iPhone 8 ก็แรม2นะครับ ต่างกันแค่ CPU ของ iPhone 8 จะเป็น Apple A11 Bionic นะครับ ก็รุ่นใหม่กว่า ก็จะมีความแรงกว่าขึ้นมานิดนึงนะครับ ต่อไปก็8 Plus นะครับ รุ่นนี้ก็คือแนะนำเลยนะครับ ถ้ามีตังค์มือ 2 ก็จะอยู่ที่แบบว่าที่เห็นก็คือประมาณ 6,000 7,000 นะครับ ประมาณนี้นะ ถ้าเกินหมื่นก็ขึ้นไปนี่ผมไม่แนะนำเลยครับ ไม่แนะนำนะครับ ถ้าราคาเกิน 9,000 ถึงหมื่นแตะหมื่นนี่ไม่ควรซื้อ iPhone 8 Plus ก็จะมาอยู่จะมีแรมอยู่ที่ 3 นะครับ ก็ Apple A11 Bionic ก็คือรุ่นนี้คือแรงเลยนะครับ แรงกว่า iPhone 7 แน่นอน ก็เล่นได้ลื่นเลยนะครับ iPhone CarX Street ผมไปศึกษาหาข้อมูลมาใน YouTube พอสมควรนะครับ ก็ถ้าผิดประการใดก็ขออภัย แต่ตามที่ผมแบบไปหาข้อมูลมาก็คือมันเล่นได้ลื่นนะครับ ก็คือเล่นได้ลื่นในทีนี้ไม่ใช่ว่าปรับสูงสุดนะมันจะโหนเลยนะครับมันก็ไม่ได้นะครับ มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมก็ปรับกลางปรับต่ำนะคือปรับต่ำนี่คือลื่นอยู่แล้วนะครับ ปรับกลางก็อาจจะมีกระตุกบ้าง แต่ก็ลื่นนะครับ ถ้าเข้าไปในเมืองมันก็มีการตุกๆนิดนึงอยู่แล้วแหละเพราะรุ่นพี่มันก็ยังมีกระตุกนะฮะ พวก iPhone 11 นะ ต่อไป iPhone 10 นะครับคือ iPhone X นั่นเอง ก็รุ่นนี้ก็คือแบบสำหรับคนงบต่ำนะคือเท่านี้แล้วนะครับ คือไม่เกินหมื่นนะครับ ก็รุ่นนี้ก็ไม่เกินหมื่นนะครับ มือ 2 ที่ผมไปเห็นมา ก็บางรุ่นนี่คือต่ำสุดก็จะเห็นที่ผมเห็นนะมีในกลุ่มก็คือ 6,500 นะครับ แต่ 6,500 ในที่นี้คือมันไม่ใช่ว่าจะปกติทุกอย่าง มันอาจจะมีแบบสแกนหน้าเสีย อาจจะมีแบบฝาหลังแตกอะไรพวกนี้นิดหน่อย ก็ราคาจะอยู่6,500แต่ถ้าแบบรุ่นแบบสภาพโอเคโอเคก็จะอยู่ที่ประมาณสูงสุดประมาณแบบปกติหมดก็ 9,000 นะครับ ก็มีตำหนิแล้วก็พวกมีตำหนิก็ 8,000 7,000 6,000นะไม่เกินกว่านี้นะครับ ต่ำกว่านี้ ถ้าเกินหมื่นก็ไม่ควรแนะนำให้ซื้อนะครับ ถ้าเกินหมื่ ไปก็ควรซื้อ iPhone 11 ดีกว่านะ ที่ผมเห็นก็มี 11,000 12,000นะถ้าเกินหมื่นไปซื้อ iPhone พวก 11 ดีกว่า ก็ประมาณนี้นะครับ รุ่นที่แบบที่ผมแนะนำนะรุ่นที่ราคาที่พอจะเอื้อมถึงนะครับไม่เกินหมื่น แต่ผมก็เอื้อมไม่ถึง iPhone 7 Plus ก็ยังเอื้อมไม่ถึงก็ เอาไว้เป็นวิทยาทานนะครับ ก็ ผมอาจจะไม่ได้เก่งเรื่องโทรศัพท์มากนะครับ ก็ แต่ผมก็พยายามศึกษาหาข้อมูลก็ตามที่ผมค้นหาเนี่ยครับ ก็ศึกษาหาข้อมูลมาสมควรนะครับ พวก แรมพวกนี้ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ ว่ามันจะพอหรือเปล่าสำหรับ iPhone แรมนี่ไม่ใช่ปัญหานะครับ คือมันโอเคอยู่แล้วมันแรงอยู่แล้วนะครับ มันจัดการเคลียร์แรมได้ในตัวมันดีมากของ iPhone นะครับ มันเป็นก็ถ้าเทียบกับรุ่น Android ก็คือ ถ้ารุ่นแรมเดียวกันนะครับ ก็ไม่ต้องมาวัดนะครับ iPhone แรงกว่าอยู่แล้วนะครับ แรมมันไม่เกี่ยวกับความแรงเครื่องว่าเล่นเกมลื่นไม่ลื่นนะครับ แรม มันเกี่ยวกับที่ CPU นะครับ ก็คือ CPU ไหนทรงพลังก็จะเล่นเกมลื่นนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ